นี่ครับเพื่อนๆครับ ตรงมุมประตูด้านเนี้ยก็น่าสนใจนะครับ ตอนนี้ผมกำลังสงสัยว่าทำไมเขาทำทางลาดชันเลย จริงๆถ้าเป็นทางบันไดให้สำหรับคนขึ้นเนี่ย ก็จะต้องเป็นขั้นบันไดขั้นบันไดขั้นบันไดนะครับ แต่เนี่ยเป็นทางลาดเอียงไปเฉยๆนะครับ ตอนนี้ผมสันนิษฐานนะว่าน่าจะเป็นทางที่ใช้สำหรับเคลื่อนราชรถ คิดว่านะครับ คือเคลื่อนราชรถมีการลากจูงราชรถขึ้นมาบนนี้ฝั่งนี้นะครับ เดี๋ยวใช่ไม่ใช่เดี๋ยวไปดูกันนะครับ อันนี้คือข้อสันนิษฐานของผมนะครับ เพราะว่าดูจาก รูปลักษณ์ของทางลาดแล้วเนี่ย น่าจะเป็นทางสำหรับรถไม่ใช่สำหรับคนเดินนะครับ นี่นะ เดี๋ยวเรามาดูกันว่าตรงเนี้ยเขาทำสำหรับอะไร ตรงนี้เขาบอกว่า นี่นะครับ เดี๋ยวนะ มีจุดนี้ไหม จุดน้ำพุพระ ที่นั่ง ทางลาดเอียงนี่ครับ ทางลาดเอียงตัวเนี้ย ตอนนี้เราอยู่กันตรงเนี้ยนี่ผมอยู่ตรงนี้นะครับ จุดนี้ นะ แต่ตรงนี้ไม่ได้ระบุ รูป แบบสันนิษฐานพระราชที่นั่งสุทธาสวรรค์ ตรงนี้นะ ทางลาดตรงนี้แน่นอนนะผมคิดว่าน่าจะเป็นทางลาดสำหรับราชรถขึ้นตรงเนี้ยนะ ขึ้นและลงนะครับ คิดว่านะเนี่ยเพื่อนๆดูนะครับ เห็นไหม น่าจะเป็นทางรถมากกว่านะ เห็นไหมครับ เป็นทางรถ ราชรถเคลื่อนขึ้นลงคิดว่านะครับ น่าจะใช่ โอ้โหนี่สถานที่รอบนี้ร่มรื่นมากครับเพื่อนๆ จุดนี้นะ เขาเรียก ตรงนี้จนเป็นจุดที่เขาเรียกว่าพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ ตรงนี้ครับเป็นตำแหน่งของพระที่นั่ง แน่นอนครับน่าจะเป็นราชรถเคลื่อนลงมานี่ นะครับสำหรับพระมหากษัตริย์ ราชรถเคลื่อนลงมานะครับ เคลื่อนลงมาถึงตรงนี้เลย ตรงนี้ทางราชรถเคลื่อนลงมา แล้วก็ตรงเนี้ยเป็นพระที่นั่ง เห็นไหมครับ ตรงนี้น่าจะตรงนี้เป็นพระที่นั่งเลย เดี๋ยวเรามาดูกัน เขาบอกว่า ห้ามปีนโบราณสถาน จะขึ้นได้ไหมเนี่ย ดูลักษณะแล้วไม่น่าจะขึ้นได้ เขาบอกว่า ห้ามนั่งและปีนโบราณสถาน นะครับต้องขออนุญาตขึ้นไม่ได้นะครับ ขึ้นไม่ได้ก็คงจะให้ เพื่อนๆได้ชม บริเวณโดยรอบนะครับ ก็ต้องทำตามกฎเขานะครับ ห้ามนั่งห้ามปีน ดูจากรูปลักษณ์แล้วเนี่ยเหมือนกับเป็นการบูรณะแล้วนะ อิฐหิน อันนี้เป็นชุดใหม่ อิฐหินของใหม่อันนี้นะครับ มันจะมีทั้งใหม่และเก่าปนกันอยู่เพื่อนๆเพราะว่า เมืองลพบุรีเนี่ย มีการบูรณะหลายครั้งมากนะครับตั้งแต่พระมหากษัตริย์ แต่ละลำดับมาเนี่ยหลังจากยุคของสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยนะครับก็มีพระมหากษัตริย์ ตั้งแต่พระเพทราชาไล่ลงมาเรื่อยๆนะครับ นะ แล้วก็พระเจ้าเสือไล่มาเรื่อยๆนะครับจนสมัยยิ่งสมัย กรุงธนบุรีแล้วก็กรุงรัตนโกสินทร์เนี่ย ช่วงกรุงรัตนโกสินทร์เนี่ยมีการบูรณะมากเพราะบ้านเมืองเนี่ยเจริญรุ่งเรืองมากมายนะครับก็มีการบูรณะ มามีการบูรณะซ้ำหลายๆรอบ นะครับ ถึงจะบูรณะแต่ก็ไม่ได้เปลี่ยนแปลงเค้าโครงเดิมนะแค่เป็นการบูรณะของเก่าซากปรักหักพังเนี่ย ให้ไม่พังไปกว่าเดิมคือให้อยู่ในสภาพที่ยังให้ลูกหลานได้แลเห็นนะครับ เนี่ยเป็นแบบนี้ มีทั้งอิฐเก่าอิฐโบราณยังอยู่นะเนี่ยถ้าฐานด้านล่างเนี่ยเป็นโบราณ อย่างเงี้ยนะครับ มีทั้งเก่าใหม่และโบราณเนื่องจากว่าเขาไม่ให้ขึ้นไปข้างบนก็เลยไม่สามารถพาเพื่อนๆขึ้นไปดูได้นะครับก็คงจะ ให้เห็นแต่ บริเวณโดยรอบ ทั้ง เรียกว่าทั้ง4ทิศ 1ทิศนี้ 2 3 และ4ทิศเนี่ยนะครับ มีกำแพงล้อมรอบหมดเลย นะครับ เพราะจุดนี้คือพระที่นั่ง นะครับ เรียกว่า พระที่นั่งสุทธาสวรรค์ นะอ่ะจุดแรกที่พาเพื่อนๆมาชม คือ ผมให้เพื่อนๆเห็นวิวนี้ก่อน จะสังเกตได้ว่าตอนเนี้ย เรายังไม่ได้ขึ้นไปที่ ตัว เขาเรียกอะไรตัวพระราชวัง องค์กลางนะยังไม่ได้ขึ้นนะที่อยู่ตรงนี้นะครับยังไม่ได้ขึ้นไปตอนนี้ผมพาเพื่อนๆเดินเลาะดูโดยรอบก่อนนะครับ จุดพระที่นั่งเนี่ย จะห่างจากตัวพระราชวัง นิดนึงนะครับอยู่ห่างๆกันมานะครับ ซึ่งอยู่ข้างๆฝั่งขวาดังสับ ฝั่งด้านขวา ของ อะไรของพระตำหนักนะครับด้านขวาของพระตำหนัก ตรงนี้นะครับตรงนี้เป็นคือจุดที่ อยู่ของพระที่นั่งเดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆเดินออกประตูนี้ นะครับเดินออกประตูทางทิศเหนือนี้นะเพื่อจะ ไปดูสิ่งอื่นๆต่อไปนะครับ อ่ะครับเพื่อนๆเดี๋ยวเรามารู้จักกับพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ให้กันลึกๆอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ เนื่องจากว่าพระที่นั่งสุทธาสวรรค์เนี่ยมีความสำคัญอย่างยิ่งเลยนะครับซึ่ง สร้างขึ้นในสมัยพระนารายณ์อยู่แล้วนะครับ เมื่อราวๆปีพ.ศ. 2209 นะครับอันนี้เป็น ที่สำหรับ พระที่นั่งประทับส่วนพระองค์นะครับ ด้านหลังคาเนี่ยแต่หลังคาเนี่ยเขาบอกว่ามุงด้วยกระเบื้องและเป็นสีเหลืองๆนะครับกระเบื้องสีเหลืองแล้วก็มีกำแพงแก้วกำแพงแก้วนี่ก็คือกำแพงเนี่ยนะครับเขาเรียกว่ากำแพงแก้วล้อมรอบทั้ง4ทิศที่ผมให้ดูเมื่อกี้นี้นะครับ ตรงมุมมีสระน้ำสระน้ำน่าจะอยู่มุมนู้น นะครับ มีสระน้ำ4สระมีทั้งหมด4สระน้ำ4มุมเลย นะครับ แล้วก็สำหรับให้พระมหากษัตริย์เนี่ย ทรงส่งน้ำได้ นะครับ เหมือนกับเป็นที่พักผ่อนนั่นแหละเพื่อนๆนะครับพระที่นั่งเนี่ยเป็นที่พักผ่อนหย่อนใจ นะครับมีน้ำพุไหลด้วยนะ ออกมาจากภูเขาจำลอง แต่ผมยังมองไม่เห็นภูเขาจำลองน่าจะพังทลายไปบ้างแล้วนะครับ คือ แล้วก็มีการปลูกดอกไม้ นะครับบริเวณโดยรอบเนี่ยปลูกดอกไม้ ให้สวยงาม นะครับ แล้วก็ สมเด็จพระนารายณ์ท่านเนี่ย ทรงประชวรในช่วงที่ท่านประชวรใกล้สวรรคตเนี่ย นะครับท่านก็มาสวรรคตที่พระที่นั่งองค์นี้ นะครับเนี่ยท่านพระนารายณ์องค์พระนารายณ์เนี่ยมาสวรรคตณพระที่นั่งองค์นี้เลยนะครับเมื่อประมาณวันที่ไม่ประมาณแล้วเมื่อวันที่11กรกฎาคมพ.ศ. 2231นะครับเนี่ยพระนารายณ์ท่านมา สวรรคตณพระที่นั่งองค์นี้ นะเพื่อนๆผมจึงข้ามไปไม่ได้เลยต้องให้เพื่อนๆได้รู้จักกับพระที่นั่งองค์นี้เพื่อว่ามีความสำคัญกับพระมหากษัตริย์ไทยอีกพระองค์หนึ่ง นะครับ ซึ่งมีชื่อว่าพระที่นั่งสุทธาสวรรค์ นะครับอ่ะโอเคไป เนี่ยครับจุดเนี้ยที่ผมกำลังพาเพื่อนๆเดินผ่านเนี่ย คือเรือนรับรอง นะครับ เรือนรับรอง นะครับของทูต ของราชทูต ซึ่ง เรือนรับรองเนี่ยก็มีคณะของ ท่านราชทูต ต่างเมืองนะครับ ที่มาเนี่ย ก็จะมา พักหน้าเรือนรับรองที่นี่ นะครับ กว้างขวาง มากมายนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตรงนี้เขาบอกว่าเป็นตึกเลี้ยงรับรองแขกเมืองนะครับสร้างขึ้นในสมัย พระนารายณ์มหาราชเช่นกันนะครับ ก็พ.ศ. 2209 นะครับอันนี้เป็นห้องโถงใหญ่เลยนะเพื่อนๆ นะครับ สำหรับเลี้ยงรับรองราชทูตต่างประเทศ น่าจะเห็นได้ว่าสมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านให้ความสำคัญกับราชทูตมากนะเพื่อนๆให้ความสำคัญกับแขกบ้านแขกเมืองมากแขกเมืองมาก นะครับ ซึ่งเรือนรับรองที่เราเห็นอยู่ตรงนี้เพื่อนๆไม่เล็กนะครับ ถ้าอยู่ในสภาพที่สมบูรณ์เนี่ยถือว่าอลังการมากเลยนะ เห็นไหมครับ ไม่เล็กนะครับเพื่อนๆข้างหลังฝั่งนู้นเนี่ยที่เป็น อิฐปลักหักพังอ่ะ นั่นคือเรือนรับรองหมดเลย นะครับ ซึ่ง เนี่ยอยู่ในอุทยานเลย นะครับแล้วมีน้ำพุสวยงามล้อมรอบเลย นะครับ ราวๆ20 จุดอะน้ำพุอะนะครับ แล้วก็สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านได้ทรงเลี้ยง แก่ทูตฝรั่งเศสและทูตเปอร์เซีย นะครับ ซึ่งทูตสมัยนั้นราชทูตสมัยนั้นก็เป็น ชาวฝรั่งเศสซะส่วนใหญ่ นะครับมีชาวเปอร์เซียบ้าง นะซึ่งเป็นเรือนรับรอง ถือว่า สุดยอดมากเลยนะเพื่อนๆสวยงามงดงามมากๆครับ วันนี้ก็ เดี๋ยวไปดู อันนี้คือรอบนอกนะรอบนอกนะครับเดี๋ยวเราเข้าไปดูกันอีก เนี่ยครับเรือนรับรอง วันนี้แดดแรงมากครับ แดดค่อนข้างแรงนะแต่ผมก็จะพาเพื่อนๆลุยแดด เข้าไป ชมบรรยากาศให้มากที่สุดนะครับ นี่คือภายในเรือนรับรอง ซึ่งเมื่อสมัยโบราณสมัยก่อนก็คงจะอลังการนะครับ อลังการตรงนี้เป็นสระน้ำนะ สระน้ำเมื่อสมัยก่อนเนี่ยก็ไม่ใช่ว่าสระน้ำให้ปลาให้อะไรนะคือเป็นสระน้ำสำหรับ อาบน้ำของราชทูต นะครับหรือสระว่ายน้ำนั่นแหละพูดกันง่ายๆ นะครับสระว่ายน้ำลงเล่นน้ำอะประมาณนั้นนะครับ เดี๋ยวผมจะพาไปดูฐานไม่รู้อยู่ตรงไหน ฐานคืออะไรเพื่อนๆรู้ไหม <coughs> ตรงนี้คือ12ท้องพระคลัง12ท้องพระคลังนะครับ อันนี้ก็คือเป็นตึกแถวสองข้าง12ท้องพระคลังเห็นไหมครับ สองฝั่งนี้ สองฝั่งเนี้ย สองฝั่งเนี้ยเป็นตึกแถว นะครับเป็นตึกแถวเรียกว่าท้องพระคลัง มีรวมด้วยกันทั้งหมด12ห้อง อันนี้ก็ใช้เป็นที่สำหรับ เก็บของและก็สินค้า นะครับของหลวง ที่สำหรับเพื่อจะส่งออกไปจำหน่ายต่างประเทศเพื่อนๆนะครับนี่ตรงองค์สมเด็จพระนารายณ์เนี่ยท่านให้ เขาเหมือนกับว่า ให้มีการเบิกจากพระคลังนะครับ แล้วก็มีเบิกผ้าเบิกชุดเบิกเสื้อผ้าอาภรณ์ต่างๆให้สำหรับ นะครับข้าหลวง นะครับ แล้วก็ ก่อนที่พระองค์จะสวรรคตเนี่ยซึ่งเป็นคลังผ้า คลังหนึ่งเลยที่ใหญ่มากนะครับเขาเรียกว่า12ท้องพระคลัง นะ ตรงนี้ เห็นไหมครับงดงามมากเพื่อนๆเดี๋ยวเข้าไปแอบดูหน่อยแล้วกัน12ท้องพระคลังคืออะไร ก็จะเป็นห้องสี่เหลี่ยมครับเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆเป็นห้องสี่เหลี่ยมๆผมเคยมาตอนที่เขามีการจัดงานนะ เห็นไหมครับนี่จะเป็น2ห้อง ไม่ใช่2ห้องนี่จะเป็นห้องสี่เหลี่ยม ก็เป็นเหมือนกับห้องเก็บ เป็นห้องเก็บของอะ แต่ว่า เป็นห้องสี่เหลี่ยมโดยรอบ นะครับใช้สำหรับเก็บสินค้าเก็บเสื้อผ้าเก็บผ้าต่างๆนะครับ ห้องเล็กห้องใหญ่ต่างกันไปนะเพื่อนๆนะ แล้วแต่ว่าเขาจะใช้เก็บอะไร นี่นะครับอันนี้อยู่ในห้องสามารถเดินทะลุลอดกันได้ด้วยนะ เห็นไหมครับทั้งหมด12ห้องเนี่ยเราสามารถเดินทะลุลอดผ่านกันไปได้ เนี่ยนะครับ นี่คือ โบราณสถานที่สร้างมาเมื่อตั้งแต่พ.ศ. 2209 เพื่อนๆนะครับ สร้างมาตั้งแต่ปีพ.ศ. 2209 นะครับ นี่ครับห้องเล็กห้องใหญ่ต่างกันไปนะอยู่ที่เขาจะใช้เก็บอะไร นะครับเนี่ยอยู่ที่ว่าเขาจะใช้เก็บอะไรแต่ห้องเป็นลักษณะสร้าง ศิลปะแบบเดียวกันหมด นะครับ สร้างแบบศิลปะเดียวกันหมด เห็นไหมครับ นี่ ศิลปะการสร้างเดียวกันหมดเพื่อนๆ เรียกว่างดงามสุดยอดมาก พอมาถึงจุดนี้แล้วนะ เดี๋ยวผมจะพาเพื่อนๆนะครับเข้าไปสู่พระตำหนักด้านใน จุดนี้